สวัสดีครับ พบกับพงษ์ JO ทู Official นะครับ วันนี้มา จะพาเพื่อนไปห้าง ics นะครับ ที่อยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้าเจริญนครพอดีเลยครับ เจริญนครหกนะครับ ที่ตั้งระหว่าง ไอคอนสยามกับ ห้าง ics นะครับ ตรงสถานีรถไฟฟ้าเจริญนครพอดีเลยนะครับ จะเป็นยังไงครับ ไปดูเส้นทางกับ สถานที่ตั้งได้เลยครับ ไปเลยครับ ตอนนี้ลง ทางด่วนสาทรนะครับ เราจะเลี้ยวซ้าย เข้าสะพานสาทร เลี้ยวซ้ายตรงรถไฟฟ้าครับ ใต้รถไฟฟ้านะครับ แล้วเข้าสะพานสาทรนะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไปสะพานตากสินนะครับ เพื่อจะ ม้วนลงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ม้วนลงไป ที่ถนน เพื่อจะเข้าไอคอนสยามนะครับ บี ที เอส นะครับข้างบน รถไฟฟ้า บี ที เอส ครับ เส้นนี้เป็นสิ้นสุดที่บางหว่านะครับ มาจากสยาม แยกนี้คือแยกสาทรสุรศักดิ์นะครับสาทรใต้นะครับ สถานีรถไฟฟ้าสุรศักดิ์นะครับ ด้านขวามือเลี้ยวไปนะครับ เราเลี้ยวซ้ายเป็นก็ไปสาทรใต้ นี่นะครับเราจะขึ้นสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับข้ามไป นี่คือสมเด็จ พระเจ้าตากสินนะครับสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา นี่สถานี สะพานตากสินนะครับรถไฟฟ้า บี ที เอส นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาครับ เราจะวนซ้ายลงไปเพื่อจะไปไอคอนสยามนะครับ ตึกแฝด นะครับสูงๆนะครับ นี่ครับ แม่น้ำเจ้าพระยา เราจะไปเจริญนครนะครับ ถนนเจริญนครนะครับ เส้นที่ ไอคอนสยามตั้งนะครับ
ใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางออกไปทางถนนเจริญนคร
นี่นะครับเจริญนคร ลงซ้ายนะครับ
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายหลังจาก วาย Connection ไปยังถนนเจริญนคร
นี่ครับวนวนลงมาก็เลี้ยวขวาไปบางโคนะครับ ลาดบุรณะนะครับเลี้ยวซ้ายถนนลาดบุรณะ ครับ ฝั่งกรุงธนบุรีนะครับ
เลี้ยวซ้ายหลังจาก วาย Connection ไปยังถนนเจริญนคร
ไฟแดงเราเลี้ยวซ้ายนะครับ ถนนเจริญนคร ข้างหน้าเราไฟแดงครับ นี่ครับเลี้ยวซ้ายนะครับ เจริญนคร เส้นนี้คือเจริญนครนะครับ
ขับต่อไปบนถนนเจริญนครอีกแปดร้อยเมตร
มองเห็นข้างหน้านะครับไอคอนสยาม นะครับ นั่นนะครับตึกคู่แฝดนะครับ ของโรงแรม ที่ตั้งอยู่บนไอคอนสยามนะครับ อ่าตรงนี้คือห้าง ics นะครับ ics นะครับ เชื่อมต่อ ตรง บี ที เอส นะครับ อ่าเจริญนครนะครับอันนี้คือสถานีเจริญนครนะครับ ที่มาจอด อ่าอยู่ ตรงไอคอนสยามนะครับข้างหน้าคือไอคอนสยามนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆขึ้นรถไฟฟ้าสายสีทองมาได้นะครับ เดินเข้าไปคือไอคอนสยามนะครับ นี่คือถนนเจริญนครครับ สองห้างนะครับอยู่ คนละฝั่งถนนนะครับ แต่เป็นของ ไอคอนสยามทั้งคู่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงที่ห้าง ics นะครับ ที่เชื่อมต่อระหว่าง สถานีรถไฟฟ้าเจริญนครกับ ไอคอนสยามนะครับ วันนี้ก็ถ่ายให้ ดูเส้นทาง แล้ว ผมจะ ถ่ายให้ดูในห้างนะครับ บรรยากาศในห้างเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ